สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับช่องน้องเอินพี่น้อง มื้อนี้มากินโรงทานอยู่บ้าน นาโมง เอาเอา เอาเจ๊ เอาไอ้มิ เอา
มึงเอามาให้อีหลายงานเด้อ
รับรับ
เห็นบ่
เอา
อ้าวเนาะผู้อยู่บ้านยังเฮือนเด้อเนาะ อ่าเพราะว่าเอมี่เพิ่นมาแจกน้ำพี่น้องก็ยังหลายเนาะ อ่าพากันลงมาเอาเด้อมากินเด้อเนาะ อ่าลูกหลานบ้านเฮา
บอกเขาจะมาเอาน้ำแข็งไว้ไหม
กุ้มใต้ภายเหนืออยู่ใจก็แล้วแต่พี่น้อง
น้ำแข็งสิเบิดเลยเด้อ
อ่าพากันลงมาเพิ่นกำลังแจกยายเนาะ อ่าเฮ็ดใจลูกหลานบ้านเฮา อ่าเป็นเด็กแดงหลายได้บ้านเฮาเนาะอ่าพากันลงมาเอาเด้อลูกหลาน อ่าเป็นกำลัง
ไอ้มิ ไอ้มิ
เนาะ และก็อยากแจ้งการตื่นเด้อพี่น้องเนาะเกี่ยวกับโรคไข้ใจเขา
เจ๊เจ๊
อ่าเพื่อตกมาฮอดนี่นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
บอกเขาจะมาเอาน้ำแข็งแน่น้ำ
บอกไอ้ใจเลย
อ่างัวควายควายเขาแม่นให้เลี้ยงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นก็สิเริ่มดำนาแล้ว
เอาเอาครับ
อ่าเนาะฉะนั้นจึงเอาโลโก้เขาประกาศเป็นทางการ อ่าว่าควายควายเขาให้เลี้ยงให้เบิ่งบ่ให้ไปวน ให้วนหน้าหมู่เนาะอ่าเพราะว่ามันเริ่มลงมาแต่ได้พี่น้อง
พ่อบ้านประกาศชาวบ้านลงมา
บาทนี่เนาะว่าให้ปล่อยไป
กินพี่น้อง
อ่าแต่เฮาตกกล้าใหม่ยังว่าปล่อยไปมาแรงแล้วไปลาดมาปลูกมามา อันนี้เริ่มดับแล้วก็แม่นให้เริ่มจับรถตู้
เอ้ยติ้ง
อ่า
วิวดี
เด้อ
เขามาปิดเอาเองเฮ้ย
เอา
เอามาแน่
เอียง เอาเอา
เอามาแน่นั่น น้ำแข็งนั่นเจ๊กเรา น้ำแพงกำลังตัก บ่ได้ตักได้เลย
ตักมาแล้วนะเบิดจ้ะ
เออเอาโลดพ่ออีแม่เลยเอาโลดไว้ไหม
น้ำแข็งที่เบิดเลยเด้อ
น้ำแข็งสิเบิดเด้อไปเอาน้ำแข็งเด้อ
เอามาอีกจอก มา
แม่อะ
น้ำแดงกับน้ำโค้ก
อะ
บลงมาไปบอกมันลงมา
ไปประเทศบอกลงมากินเอง จะว่ากูเต็มๆเลยนะให้กูสิกินนี่เฮ้ยให้กูกินจักบาท
เอาไปเลย
น้ำแดง
โอ้ยเขาจะเหยียบลูกหลาเอ้า ตักจะไหม
มันหน่อยก็
อืม เอาหับเนี่ย
ไปเอายังเอา
อ๋อบอกกันเนาะ
เอา
อ๋อ ผมมึงเท่าไหร่
สัตว์
บอกเลยนะแม่ กับจอก
เอาให้แม่ขนมน้ำปูนะ
จะออกเบิดได้
เฮ็ดได้เอาลูก
กินยังมา
เออโอ้ยกินขนม
หาได้จอกทางหลังหาไหนยังโลหนึ่ง
มาโลหนึ่งมา
สอง
หาชิปนะ
ก็อันนั้น
ยังสอง
ยังซองจอกมันยังซองบ่ฮู้มามากก็ได้
ร้านกูลาว
มันยังร้อยอัน
ไม่ฮอดติ
ฮอดมันโลละห้าสิบอันอันหนึ่ง
บ่ฮอดร้อยตัวน่ะแจ้แล้วเครื่องหนึ่ง
แกก็วางเจ็ดสิบนี่แหละคนมันก็เอื้อนแน่เลย
เอา
ขนม
เอาที่ร้านเลย
ขนมยังเบิดยัง แต่กาแฟยังแต่น้ำ
ก่อนอยู่เทิงนะ
เจ๊เจ๊โอนกินให้ร้านหนึ่งนะ
ไปแล้ว
เอา
เอาน้ำได้ไหมไง เอาอันนี้บ่
ไปกับบ่หับเว้ย ไปกับบ่หับเว้ย
ก็น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งให้แล้วนะ
เอามาจอกนะมาจอกนะเอามา ให้แม่ยายตั้ง
กาแฟ
โอ้ยห้องคอย
อันนี้กาแฟเฮา
บ่บ่ได้มีใครเอา
เอา
กินมาสักสิ
อ่ะ
เอาน้ำแข็งมา เอ้ยกาแฟเจ้าหน่อยมาเจ้า ลูกค้ามาน้ำลัง
น้ำโค้ก
ตักมาในเท้าน้ำแข็งนะ
เอาเอาอันนั้นโค้กน้ำอันนี้อู้เปล่าวะ
เจ้าขึ้นให้อันเขาเจ้าล่างถ้วย
เอาเจ้าสิกินน้ำยังก็มีแต่น้ำแดงน้ำดำ
มันเป็น เขาก็แน่ น้ำยังก็มา
เอานะให้กูตัวนี้
ไม่ห้ามใช้กาแฟ
กาแฟมาในน้ำแข็งที่มา
เฮ้ยเฮ้ย
ปิ่นมาพี่เด้อ
แทนหน่อยเฮ้ยเชียว
สุดท้ายเหลือแต่ทีมงาน
ทีมงานแจก
ทีมงานหอบ อยู่ท่าเรือเลยทีมงานพี่น้อง
เด้อก่อน
สุดท้ายเหลือแต่ทีมงาน
เอาเย็นมาด้วย
ยินตัวไรเฮ้ย
ตัวนั่นแหละ
บ่
อุ้ยเป็นบอกเลย
นี่นะเนี่ยนี่นี่นี่กวน
ใช่
มันขาดมันไงแม่ใหญ่มันขาดมันขาดไปเขาฉีกโลดนั่น
บ่มีบ่มี มีแต่จีกรถนั่น
เขาฉีกน้ำแข็งเขาฉีกโลด
ถุงน้ำแข็ง
เอาเอาถุงนี่ พระเจ้าจะได้ถุง
ดำนี่ อย่าไปเอาเก็บแก้วนี่มาให้นี่ เมื่อบ่มีแก้วหายหน้าเลยนี่เบิดบุญกับ
เออร่วมแล้วเราจะได้ขวดเลย ลูกค้ากำลังมาเด้อเตรียมน้ำแข็ง
นะ บักวิน บักวิน
ถ้าใส่ได้นะบ่
มึงก็บอกแม่มึงให้อุ้มไอ้นินลงมาไว้
นี่นี่มาเอานี่มาเอานี่
เอาน้ำยังเฮ้ย
บอกแม่มึงอุ้มไอ้นินลงมา
ฮะ
ยังไงนะ
โกโก้หมดหรือยัง
อืม
อันกระตุกอันใน
ใส่มา
น้ำแข็งเฮ้ย
ในในรถนี่ถ้าจะเอาอัน
บ่มีกวดน้ำได้นี่
ไม่เท้าถ้า
น้ำแข็งเฮ้ย
โกโก้ให้นะ
เจ้ากลับก็ให้ยายน้ำอีแม่ก็คอเข้ามา
เอ้ยโอนติน
เฮ้
น้ำแม่ก็ได้เอ้ยน้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
เอาน้ำโอวัลตินนี่
เนี่ยนะฮะให้เอาโอนตินวะโอนตินให้เนาะ
บ่ไปฝากเมียบ่
โอนตินให้เนี่ย ย่างลงไปลงมาอยู่บนอาย
พอปะ
เอาเอา
ยังเข้ามาหากับวิ่ง
อยู่
กินบัดนี้สุดท้ายเหลือแต่ทีมงาน
ตัวได้บาทนี่นะอันมาเด้อ
เขาเขาบ้านแดด
บางครั้งเสียตัวได้ลูกหล่า
จะแตกลงไปแหละ โอวันติน บุมี่บุมี่ขโทงเลยนะ
โอ้ตัวสีไหน
อึดทงอึด
จุ๋ย ตัวสีแดง
จะสิเมื่อหายน้ำต้องต้องต้องล้างก่อนเด้อ
คอคอไอ้จุ๋ยนะแม่
มันเหนียว
อ่ะคอยคอหน่อยเด้อ
ขอได้เด้อ ขอน้ำมันเด่นนะเด่นเนาะอยู่ในท้องนะเห็นบ่เนาะ
คอยคอหน่อยเด้อน้องเอ้ย
นอก นอกในท้องนะไปไปจับมึงดูห่ะ
อุ้ย
มันเต็มทรงเอาตัวไหน
เอาตัวใดสองอันเอา
เนี่ยบูจะได้กวด
มาครับ จะเอาตัวใดลูก
นี่จ้า
เอามาครับจะเอาตัวใด เอาตัวใดเอาเลือกเอา
เลือกเอา
เฮ้ยไปเนี่ยดิ หมอไปเอานะปันไดค่ะน้ำเคี้ยวนะหมอจับเอาแล้ว
เอายัง
ฮะ
แล้ววะ
เอายังก็ได้ไม่ให้ไม่ใหญ่ติ๊กก็ไม่ใหญ่สุด ไม่ใหญ่ชุบ
คนคือบางเลย ยามมายามหน้า
จาง
ร้านก็ได้
เนาะคนสุบลาย จะออกไปเผากาบ น้ำแข็งจองหนึ่งเลย
สบายดีพี่น้องเรือหันน่ะ
น้ำแข็งเจ้
เพราะว่านประกาศ
เฮาห่อ
เจ๊เจ๊น้ำแข็งจวดหนึ่ง จอกหนึ่ง
ห่อพี่น้องห่อปะนี่นะห่อเป็นห่อ
ยังกับบัวลายไปไหน
ยังกับบ่หลายดอก
การหอบมันจะได้หอบหลอดอยู่แล้ว
น้ำแข็งจองหนึ่งเดียว
โอ้ย
อหลอดพอได้ให้พอเอาก็ได้
อาจารย์ป้าหลอดมาเพิ่มนะ
หมดแล้ว
มาในดูพี่น้อง
หลอด
อันอีเจ้นะมันว่าอัน
เอายังอีแม่
มันมันคออันนี้นะ
เอาเอาจอกจอก จอกจ้าจอก
เอาหลอดมาด้วยอันหนึ่ง
จอก
หลอด
จอกเอาจอกนี่
จากการปานหรอ
เลยมาเอาอีกนะ
แนวแม่แนวอาร์ตมันเอาไว้ให้เด้อแม่จักสองอัน
เลย
แนวอาร์ตพามนะ เด้นะ ไว้แน่จักสองอัน ยังอยู่
เมื่อได้ว่าจอก
โอ้ยยังหลายน้ำแข็ง น้ำแข็งยังหลายอยู่ เขาน่ะเขาน่ะกินกาแฟกาแฟเขาน่ะ กินผ้าอาร์ตมัน
พอเลย พอแล้วกับเราพอแล้ว สอน แม่ก็บ่ได้กินกาแฟปานนั้นนะ
ฟังฟังฟังสิถาม
มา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 
อันเจ้าก็กินกาแฟบ่ยังไง
ละลูกไผ่ละมาก
เอามาอีก
ลูกพ่อแล้วมากันยังหนาแน่นอนตี
เอามาเอาจอก เอาหน้าเอาหน้า
มาเลเซีย
เอามาฟ้ามัน
เยอรมัน โอ้พี่โอ้พี่
เป็นหยัง
เยอรมันบอก
กินน้ำเคียวน้ำเคียวเบิดเลย
กินบัดนี้
แล้วเชียวก็ไป
ต้องจอกว่า
ไปเมื่ออีนางเขาก็ได้มานี่
เอาเอา
แล้วเลย
ฮืออีกได้
เมื่อบอก
อ๋อไม่รักถือจัก
เออกูก็สิจับไปดัง
ซื้อให้เรา
ไปดังมึง
เออเอามือเลยเลย
เออ ฮะ
ข้าวมือข้าวออกจากวัด
เออ
ใช้ขนาดแม่กู
เออ ไปอีนางใช่ไหม
เอาให้กินแน่ให้กินแน่
มาเจอกัน
ให้ให้ให้เป็นยังอีกเลยเนาะ
อยากกินจักอยากกินน้ำยัง
ลาสกตาโหลดไว้ก็ได้น้ำแดง
ชามันเบิดเคี้ยวมันเอาขึ้นไปให้ในทาน
ถือบ่เบิด ถือบ่เบิด
เอากินน้ำนั้นกินน้ำนั้นตัวนี้
อยากกินน้ำเขียว
เอาน้ำเอาน้ำเอานะเอานะแม่เธอสิเอานะ
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กด
เอานะแม่
กินตัวไหนจ้ะ
แชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยคลิปหน้าพบกันใหม่
เอาดูซิมึงดู
ไม่เท่า
พี่น้อง
จะอะไรบ่
สบายดี
กาแฟเสียกาแฟ